มีคนถามว่าทำไมผมชอบใส่หมวก เพราะเห็นในทุกวิดีโอผมใส่หมวกหมดเลย ที่ผมใส่หมวกก็เพราะหัวผมล้านตรงกลางนะครับ ไม่ใช่ล้อเล่น ผมใส่หมวก เพราะว่าผมของผมข้างบนมันยาวแล้วนะครับ แล้วมันไม่เป็นทรงนะ ก็เลยใส่หมวกไว้ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำหน้าแขนนะ อย่างแรกเราก็ต้องมีบาร์เบลอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำหนักพอสมควร ที่คุณเล่นได้ เราจะจับมือไว้ประมาณนี้นะครับ ความกว้าง เอาแขนลงมาให้สุด หน้าอกยื่นขึ้นมา ยกขึ้น เอาแขนลงให้สุด เอาขึ้นให้สุด หายใจออกตอนเราขึ้นนะครับ เราก็จับเหยียบเข้ามาใกล้กันหน่อย ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย หน้าอกยื่นขึ้นมา เอาขึ้น อันนี้เป็นห้องสำหรับเต้นในฟิตเนสที่ผมมานะครับ นี่มีไฟดิสโก้ด้วย เท่ปะล่ะ ผมก็มีคำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะฝึกท่อนแขนนะครับ ถ้าคุณใช้ตัวนี้นะ เนี่ยผมว่าคุณหาซื้อได้ทั่วไปแหละ ถ้าคุณมีท่อนแขนที่แข็งแรง คุณก็จะทำดึงข้อได้มากขึ้นนะครับ อ่า เนี่ย คุณก็บีบเลยอย่างเงี้ย คุณเห็นท่อนแขนผมทำงานไหมครับ เนี่ยแหละ ใช้ตัวนี้แหละ